จากว่าน่าจะมีการสงครามแบบรบกันจริงๆก็เลยไปเกณฑ์เด็กวัยรุ่นอาจจะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ให้มารบ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยมาเป็นฮีโร่มาเป็นวีรบุรุษเดี๋ยวก็จะมีค่าตอบแทนกลับไปคุณผู้ชมคะบางครอบครัวเขาบอกว่าลูกเขาก็มาถูกบังคับให้มารบจริงๆเพราะถ้าใครขัดขืนจะถูกยึดพื้นที่ไร่นาแล้วรัฐบาลขู่ว่าจะเอาสัญชาติกัมพูชาคืน
อืม อ้าว
เขาก็ต้องส่งลูกเขามารบสิวันนี้ที่รู้เพราะไปเจอคุณป้าอ่อนจันทร์คุณป้าอ่อนจันทร์เนี่ยเป็นชาวบ้านภูมิสรอลนะคะที่ศรีสะเกษแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรรพบุรุษเป็นชาวกัมพูชามาอยู่ที่ไทยนานหลายปีแล้วจนคุณป้าออกมาคือเป็นสัญชาติไทยแต่ก็ยังมีญาติอยู่ที่ทางฝั่งของกัมพูชาคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือ กัมพูชาให้เด็กๆเนี่ยพวกเด็กวัยรุ่นอย่างที่บอกเนี่ยมา รบในศึกสงครามให้ก่อน แล้วเห็นบอกว่าถูกข่มขู่นะคะบางคนน่ะทำไร่ทำนา ต้องกลับมาถือปืนแล้วใช้เวลาเขาเรียกว่านะฝึกฝึกฝนน่ะ
อืม
บางคนไม่ถึงเดือนนะ
ครับ
แล้วก็ส่งมารบเลยเพราะไม่อยากถูกยึดที่ดินทำกินตอนนี้เขาบอกว่าลูกหลานที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารติดต่อไม่ได้มั่นใจตายแน่แล้วก็ไม่มีการเก็บศพแล้วก็ไม่มีการแจ้งกลับมายังครอบครัวภาพการประท้วงที่เราเห็นเมื่อวานนี้ที่เขาถือรูปลูกหลานเข้ามาประกาศตามหาญาติพี่น้องเรื่องจริงนะคะ
อืม โอ้โฮ
โพสต์ที่บางคนโพสต์ตามหาญาติตามหาลูกตามหาหลานแป๊บเดียวก็ถูกลบไปคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมเขากลัวติดคุก รัฐบาลขู่ว่าใครโพสต์แบบนี้ทำให้กองทัพเสื่อมเสียแล้วก็อาจจะโดนจับไปด้วยหมายถึงญาตินะนะ
ครับ
ครอบครัวเนี่ยอาจจะโดนจับติดคุกไปด้วยประชาชนส่วนใหญ่ก็เลยหวาดกลัวตอนนี้ได้ติดต่อกับญาติทางฝั่งนู้นรู้แค่ว่า ญาติที่ไปรบไปเป็นทหารยังหาไม่เจอติดต่อก็ไม่ได้
แม่เพิ่นก็เป็นเขมรสมัยก่อน
อืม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 
เพิ่นมาตั้งแต่เพิ่นเป็นยังเป็นเด็กน้อยเพิ่นมากับน้าสาวเพิ่นพี่น้องทางประเทศเขมรอันโทรมาบอกว่าอันพี่น้องตายเบิดแล้ว
อืม ค่ะ
คันบ่ไปเป็นทหาร เขาก็คือเขาก็จับไปเป็นสินะ
อืม
ที่เขาผลักดันให้เขมรลงไปคันว่าผู้ใดบ่ลงไปเขาก็สิยึดพื้นที่ยึดหน้ายึดให้ยึดหน้าบ่บ่ให้จังซี่ก็บ่ให้สัญชาติเขมรอีก
เอ่อทหารที่ถูกยิงตายไม่ได้เก็บศพไม่ได้อะไร
อือบ่ได้เก็บ
เรากลัวเราคิดว่าเป็นญาติพี่น้องเราไหมหนึ่งในนั้นนะ
โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
สิจับติดคุกติดตารางผู้ใดสิไอ้ประณามว่าไอ้รัฐบาลบ่ดีจังซี่ซั่นมันสิจับ
อืม อืม อื
อีกมันสิจับครอบครัวอีกเลยนี่
ม ค่ะหมายถึงว่าเราถ้าเราโพสต์ตามหาญาติหรือตามหาญาติเรา
เออ บ่ได้
ก็จะโดน
โดน
โอ้
โดนจับขังคุก
อืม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 
จักสิขังคุกหรือจักสิปาดคอเล็กเขมรเนาะเชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้
ไม่เชื่อเลยเหรอ
เขมรเชื่อใจบ่ได้บ่คือคนไทยเด้เขมรบอกมาว่าให้ไปจัดการที่บ้านฮุนเซนหลังเดียวก็จบ
เออ
อยากบอกทหารไทยแบบนี้
เออเออ
บ่ต้องจัดการผู้อื่นญาติของแม่ก็มีแม่ก็ห่วงคือกัน
เออ